ภาคใต้เมื่อวาน ก็ยังเกิดเหตุการณ์ ทหารช่าง ถูกลอบวางระเบิดที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาน้องไบรท์
คือได้รับแจ้งจากทางหัวหน้าชุดทหารช่าง1015พลร15เป็นชุดขุดลอกคลองถนนเลียบทางรถไฟนะคะระหว่างที่ท่านเดินทางกลับที่พัก มาถึงจุดเกิดเหตุคือหน้ากูโบที่บ้านกตรือระตือระที่หมู่ที่1อำเภอรามันจังหวัดยะลาเกิดระเบิดขึ้นค่ะมันมีเหตุระเบิดตรงจุดนี้มีทหารช่าง1015พลร15ได้รับบาดเจ็บ2นายนะคะก็คือจ่าสิบเอกจามรจันนิยมอาการคือหูอื้อส่วนอีกท่านหนึ่งคือสิบเอกพานุพงษ์พันจันทร์แน่นหน้าอกแล้วก็คิ้วแตกค่ะ คือจริงๆเป็นชุดขุดลอกคลองนะคะ
คือทหารพัฒนานั่นเอง
ใช่กำลังจะกลับที่พักอะค่ะ เกิดคนร้ายลอบวางระเบิดได้รับบาดเจ็บ2นาย
พอใจหรือยัง มีอีกมากเลยนะ